ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านความมันบังเกิดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บันเทิงแล้วครับตอนนี้ เออจะมีการมาปักปงปักป้ายนะครับนะป่าวงป่าเวงโดนหมดนะครับตอนนี้นะครับนะ <laughs> มีการดำเนินคดีแล้วนะครับมีการปักปงปักป้ายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแปลงสองก็ยกแปลงที่นี้นะครับนะ เออใครเป็นเจ้าของนะครับมีปัญหากันใช่ไหมสวนยางเล็กสวนยางน้อยปักป้ายก่อน อ่าปักป้ายก่อนที่นี่ มีปัญหากันใช่ไหมซ้อกันใช่ไหมปักป้ายก่อน เออใครเข้าไปบุกรุกจับ เออแล้วก็เจ้าของเดิมมาสอบที่นี่ ถ้าไม่มีพบผู้กระทำความผิดเจ้าของเดิมซวยที่นี่ นะมันขาดการทำกินเกินสองปี นะครับแล้วก็ไม่มีการเข้าร่วมโครงการใดๆทั้งสิ้นโอ้ครับไม่อยากจะคิดเลยแหละ เออไม่อยากจะคิดสงสารเลยแหละทีนี้ <coughs> นี่แหละครับความบันเทิงกำลังจะเกิด นะครับ ความชิบหายกำลังจะมานะครับ <laughs> มันมาดังมาจุลา <laughs> เออนะครับมันมากับน้ำ <laughs> เออนะครับมันมาดังมาจุลาด มันถมเข้าใส่ชายหาด <laughs> ทำให้บ้านกกกล้วยพินาศ <laughs> โอ้ยนะครับกับพายุลูกนี้บันเทิงครับมากับพายุ <laughs> มากับมัจจุราชนะครับนะมัจจุราชชุดเขียวชุดดำนะครับกำปลึดนะครับลงแล้วตอนนี้นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญจะมีการปักป้ายก่อนเพราะมีปัญหากัน ปักป้าย ถ้าปักป้ายแล้วก็บันเทิงนะครับทีนี้ แล้วเจ้าของเดิมนะครับนะ อืมนะครับก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเดิม นะครับเจ้าของเดิมจะซักทอดถึงใครว่าขายใครบ้างใครบ้าง <laughs> โอ้ไม่อยากจะคิดครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่อยากจะคิด <laughs> อ่าเอาจับจับปลามันไม่ผิดนะครับจับปลามันบันเทิงครับ มันเป็นอาหารนะครับปลานะครับ <laughs> อ่าคนที่ไปบุกรุกนี่แหละครับมันหนักทีนี้ นะครับ เจ้าของเดิมจะว่ายังไงทีนี้หนึ่ง เจ้าของเดิมเจ้าของเดิมได้รับโทษคืออะไรครับยึดแปลงยึดที่ก่อน นะครับ อ่าพูดความจริงไม่เป็นไรพูดใส่ร้ายโดนกันทุกตัวบันเทิง <laughs> นี่แหละครับผลของกรรมผงเวรมันมาแล้ว คอยบอกแล้วทีนี้ นะแล้วจะมีคนโวยวายทีนี้ แล้วจะเอาคนในหมู่บ้านมายุ่งมาเกี่ยวมาโยงอีกหรือเปล่า เออ เจ้าของเดิมนี่นะ ถ้าไม่พบคนกระทำความผิด เจ้าของเดิมต้องซวยนะทีนี้ เออ เจ้าของเดิมต้องซวยนะทีนี้ โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ เออ เออตายเลยทีนี้ เมื่อวานนี้ก็ลงเต็มคันรถเลยเมื่อวานนี้นะครับนะลงเต็มคันรถเลย นะ เออ ดูเหมือนจะมีนายใหญ่จะลงหรือเปล่านะ เออตายแล้วทีนี้ อ่าอีงอกเศษฝรั่งก็ดิ้นนะครับนะมันไม่ใช่ฝีมือของกูนะ นู่นมันเป็นฝีมือของอาจารย์สารนู่นนะ เออมันร้องแปลงลูกสาวกูก่อนไง มึงไม่โทษใครหรอกนะเมื่อก่อนก็อะไรเล่นพ่อพระเอกไงเล่นเขาไง เวลาโดนมาเป็นยังไงทีนี้ นะก็ไปซักทอดถึงใครไหมล่ะไม่ใช่แค่ สอนบ่ายลูกสาวมึง ลูกสาวมึงไลฟ์สดมึงทำคลิปไงอีเวน นะ มันเป็นแบบนั้น เออแต่เรื่องของเขาก็จบแล้วนะอ่านะ เออเรื่องของเขาก็จบแล้วนะ เออพี่รันสวัสดีครับคุณเบสวัสดีครับ เออ เรื่องของเขาก็จบแล้วนะสามเหลี่ยมนะ เออนะครับอะไรนี่คุณบัวรอง น้ำป่าทะลักมันก็ทะลักหมดนะครับตรงนี้ก็ทะลักอยู่ <laughs> น้ำท่วมอยู่นะ นะครับ โอ้ตายแล้วทีนี้ อ่าจะไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ แล้วมึงจะไปร้องชาวบ้านทำไมล่ะหืม อ่าพ่อพระเอกแม่นางเอกเขาไม่เห็นไปร้องใครเลยเอาดันดันสามร้อยไร่เอา อืม พ่อพระเอกแม่นางเอกไม่เห็นไปร้องใครเลย นะเขาโดนสามลงสามเหลี่ยมโอ้ดีใจทีนี้ อืมเป็นมือเป็นตีนให้เขาอีกพอตัวเองโดนมาปั๊บเอาชาวบ้าน มาเกี่ยวมายุ่งมึงคิดว่าลูกนอกไส้มึงไม่ได้ไปชี้แปลงเหรอใช่ไหมอ่าลูกนอกไส้มึงกล้าสาบานไหมขอมาลดความตายเอาไหม หืม นะครับ มึงจะคิดว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เหรอ ว่าบอกพนวยไปร้องเรื่องปลาวงปลาแหว่งนะ นะแล้วไปร้องเขาทำไม ฮะ มึงจะโทษใครมึงก็โทษตัวมึงเองไงมึงทำคลิปทำวิดีโอไง มึงจะมาโทษคนเลี้ยงควายกูได้ยังไงเพราะลูกสาวมึงไปซื้อที่ดินเขา อืม เพราะลูกสาวมึงไปซื้อที่ดินเขาเป็นไปซื้อที่ดินพี่สาวเขา แล้วมึงจะบอกว่าพวกมึงไม่ได้ซื้อกันโอ้ยตายแล้วชีวิต อืม นะครับ มึงยังไม่ต้องมาโทษคนนั้นโทษคนนี้หรอกนะแต่ที่แน่ๆมึงไปเล่นชาวบ้านเขาทีนี้ <laughs> ซวยหมาอีกโดนดำเนินคดีอีก <laughs> โอ้ยตายแล้วครับเป็นฟืนเป็นไฟแล้วครับนี่บ้านแทบแตกครับตอนนี้นะ เออบ้านแทบแตก ทั้งอีงอกเศษฝรั่งทับบอกหัวลูกนิมิตนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับดิ้นนะครับเนาะว่าไม่ใช่ฝีมือมัน เออนะ อืมมันเกิดจากคนอื่นนู่นมันพูดแบบนี้เออที่ไปร้องสวนวงสวนหวายมันเออนะ เออมันไปเล่นสามทรงสามสั้นนู่นนะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นยังไงนะไปเล่นเขาทำไม อืม นะครับเขาเล่นเฉพาะจุดเฉพาะแปลงเออเพราะอะไรมึงไลฟ์สดไงชาวบ้านเขาไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนมึง อันนี้อีนี่อวดอ้างไงครับ อวดรวยไงทีนี้โอ้ยตายแล้วครับ <laughs> กูว่าแล้วนะครับนะกูพูดแล้วทีนี้อยู่ยากแล้วลูกมึงทีนี้ อยู่ยากแล้ว เออ บันเทิงแน่นอนครับ ปักป้ายแน่นอนครับที่แน่ๆนี่ นะครับ ไม่รู้ว่าลูกสาวใครนะซื้อแล้วก็บอกว่าไม่ซื้อครับผม เออทั้งเสียเงินทั้งโดนยึดที่ ทั้งได้คดีความโอ้ครบเซตครับเกือบติดคุก แปลงที่สองนี่ไม่รอดครับไม่รอดรอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอดนี่นะคะถ่ายพ่วงคันที่หนึ่งค่ะถ่ายพ่วงคันที่สองค่ะนะ โอ้ยจำเลยที่หนึ่งร่วมกับพวกแหละครับที่ที่นี้ อ่าแปลงนั้นมันได้มีการเข้าโครงการแล้วก็มีอะไรครับไม่มีการ อ่าขาดสิทธิ์การทำกินแล้วนะ อืมนะครับ นะครับ มีการขาดสิทธิ์ในการทำกินไปแล้วในตรงนั้นโอ้กูบอกไว้เลย <laughs> เออแต่มีสองคนนะ ไปเป็นพยานนะครับนะชี้จุดแปรบักไหลที่นี่ <laughs> เออมันเป็นแบบนั้น